ที่จังหวัดเลยได้นำโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนอยู่ที่อำเภอวังสะพุงค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนางัวค่ะ ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นายทวี เสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่อำเภอวังสะพุง ประจำปี 2566 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ร่วมกันออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดเลย และโครงการสร้างรอยยิ้มเคลื่อนที่ให้กับประชาชน จัดขึ้นเป็นเทื่อที่ 6 แล้วค่ะ คุณโจอี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็บอกว่านะครับ หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชน ขออภัยครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ หรือว่า พอสว เป็นหน่วยงานที่ทรงก่อตั้งขึ้นครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ปฏิบัติงานโดยอาสาสมัคร ประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับ ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดาร หลังจากที่เสด็จเยี่ยมราษฎรตามพื้นที่ประชาชนห่างไกล นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 เป็นต้นมาครับ ทรงพ้อว่าราษฎรเหล่านั้นครับ เมื่อเจ็บป่วยก็บ่มีโอกาสได้รับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันครับ จึงทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โดยเสด็จอยู่เสมอครับ